น ยิงค่ะ โดนป่ะ ให้โดนจอบสิลูกใบจอบอ่ะ ค่อยๆยิงตั้งสมาธิ
พ่อค่ะหนูว่ายิงลูกมะพร้าวที่มีจุดจุดจุด
ไม่ไม่เอาจอบค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาเร็วๆมันจะได้ส
กระสุน
มันจะได้สมาธิ เออนั่นแหละ อืม อ่านั่นน่ะให้โดน เออ โดนป่ะ
กระสุนหมดยัง
ไม่หมดไม่หมดยิงไปเลยค่ะ
กระสุนมีเท่าไหร่ล่ะ
ศูนย์มีสามร้อยนัด ให้โดนจอบนะ
ขอเปลี่ยนไปยิงตรงอันที่สูงสูงได้ปะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
นั่นเราอันยางยาง
ค่ะ
ยางอะไรก็ไม่รู้
ไหนยัง
ยางรถ
เอาให้โดนจอบมันจะได้ดังปิ๊งปิ๊งอ่ะ อ่าอีก อ่า
อันนั้นหนูไม่ได้เล็งหนูเล็งตะกอน
<laughs> ก็พอให้เล็งจอบหนูไปเล็งตะกร้อทำไมนู่นเล็งจอบข้างหลังนู่น
ก็เจอเจ้าก็
ถ้ายิงสีสีส้มโดนที่แขวนอยู่อ่ะ
จะเอากระสอบน้ำแข็งใน
เดี๋ยวซื้อไอติมให้
ถังแล้วอย่าหยิบไปนะ
พ่อ
ค่ะค่ะ
จะยิงได้ไงมันเล็ก
เร็วเร็วเล็งให้มันได้สิ เอาให้มันได้ถ้าโดนถ้าโดนสีสีส้มๆอ่ะเดี๋ยวซื้อไอติมให้ลังหนึ่ง
พ่อหาอะไรมันตรงนี้หน่อยมันสั่นน่ะ
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
ไม่ได้อยู่ที่มือเราเองเดี๋ยวพ่อลองให้
มือหนูสั่น
อืม
ภาคออกมาพ่อจะ
อ้าว อ่าเร็วๆมันมี
โอ๊ย
กล้องเล็งให้มันโดนสีส้มอ่ะ
มันเล็กอะพ่อ
เล็กยังไงก็โดนเอาจอบสิจอบอีกทีนึง เล็งจอบอ่ะ อ่าเห็นไหม ยิง อ่า อันแหละ
พ่อ
ขา
เอาปืนลงก่อนหนูจะไปหยิบอะไรก่อน หนูยิงไม่ได้มันอยู่ไหน
ได้ดิ
ยิงได้แต่จอบ
ไม่ก็เล็งขึ้นไปสิ
หนูแรงขึ้นแล้ว
อ้าเอา โดนอะไรให้ยิงจอบ หืม
เสียงอะไรอ่ะหนูยิงจอบแต่มันเสียงไง
เสียงหมูสับ
หมูสับอะไรเสียงนี้ขอไปดูไอ้สีส้มแป๊บ
เอาเร็วๆ เอาให้โดนให้โดนจอบค่ะ
พ่อถือแป๊บถ้ามันมีสอง